Hello to everyone. Welcome to my channel. สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปทำแกงไข่ผำหรือแกงไข่น้ำใส่แมงจิลอกับกระดูกอ่อนหมูนะครับ ก่อนไปดูวิธีการทำอย่าลืมกดติดตามด้วยครับ
ล้างอย่างนี้ 2-3 น้ำนะครับ จนกว่าไข่น้ำของเราจะสะอาดนะครับ ใช้กระชอนตาถี่ เหมือนเดิมครับ ทำอย่างนี้ 2-3 รอบ แล้วก็ สะเด็ดน้ำให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า เวลาเราไปแกงน้ำจะได้ไม่เจิ่งนะครับ สะบัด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 ให้น้ำออกได้มากที่สุดครับ ก็จะได้ไข่น้ำประมาณนี้ครับ จิ้งหรีดหรือคนอีสานเอิ่นว่าแมงกิโล จะเด็ดปีกและก็ขาออกนะครับ
ตำเครื่องแกงให้ละเอียดครับ เรามาเริ่มลงมือ ทำแกงกันครับ ต้องขออภัยในคลิปวิดีโอด้วยครับ เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อย แก้ไขไม่ได้ครับ
ได้เวลาใส่ไข่น้ำแล้วครับ
แถวอีสานบ้านผมเขาจะใส่ใบบักเค็ง
ใส่ลงไปเลยครับ
หรือว่าใบลูกหยีนะครับ แต่ผมจะใช้ใบมะกรูดแทน เพราะว่าหาใบบักเค็งหรือใบลูกหยีไม่ได้ครับ การแกงไข่น้ำจะไม่ใส่น้ำนะครับ เพราะว่าไข่น้ำจะมีน้ำออกมาเยอะมากๆครับ
จะเห็นว่าน้ำจะออกมา เยอะมากนะครับ ได้เวลาเติมจิ้งหรีดหรือว่าแมงกิโลลงไปได้แล้วครับ ปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลาร้า เท่านี้ก็อร่อยแล้วครับ น้ำปลาร้าพี่ไหมไม่มีค่าโฆษณานะ แต่มันอร่อย แซ่บ แมงกิโล กระดูกหมูโอ้ยกลิ่นหอมหอมปลาร้าเป็นตาแซ่บแห้งครับแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมามามากินน้ำกัน นี่ควรตรวจตรวจไว้ เพิ่มความหอมด้วยกระชายที่เราบุบหั่นเป็นเส้นๆเลยครับ ส่วนใครชอบให้มีน้ำมากกว่านี้ก็เติมได้นะครับ ส่วนผมชอบประมาณนี้ครับ ก่อนยกลงใส่ต้นหอม ใบแมงลัก ใส่ใบผักอีตูหอมๆเนาะครับเนาะกับต้นหอม กลิ่นหอมมากๆเลยกลิ่นหอมแห้งๆครับแซ่บหลายนี่ครับ ที่บอกนะครับ ใครชอบน้ำข้น ใครที่ชอบให้มีน้ำมากกว่านี้ก็เพิ่มได้นะครับ ส่วนผมชอบแบบนี้ครับ
แล้วแล้วครับ เสร็จแล้วครับ แกงไข่น้ำหรือว่าแกงไข่ผำใส่ กระดูกอ่อนหมูกับแมงจิหลอหรือแมงจิ้งหรีดนั่นเองแซ่บๆนำกันครับ
เสร็จแล้วเรามาตักลงถ้วยกันครับ โอ้ยเป็นตาแซ่บครับน่าทานมากๆครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเข้ากันเข้ากันกินกับข้าวสวยร้อนๆแซ่บครับครับส่วนผู้ใดจะกินกับข้าวเหนียวก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่พื้นเพเพิ่นพากินเนาะครับเนาะ มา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 จวดมาแซ่บนำกัน
และถ้าท่านชอบคลิปวิดีโอนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ ได้เวลาชิมแล้วครับ ได้เวลาแซ่บแล้วครับ หาแมงจิหลอ รสชาติอร่อยมากครับ อร่อยครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับผม อาจจะดูแปลกหน่อยสำหรับคนไทย แต่คนอีสานเป็นอาหาร ที่เรากินประจำครับ